เรื่องเริ่มต้นด้วยการแนะนำวันไรโอ วันหนุ่มที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทและทำงานเป็นนักดนตรีในสถานที่ที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ แต่เขาคือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานข่าวกรองแห่งชาติที่ได้รับภารกิจให้สอดแนมในเกาหลีเหนือโดยปลอมตัวเป็นคนธรรมดาในหมู่บ้านในชีวิตปกติของเขา เขาเป็นคนขี้เล่นและสดใส แต่ในความจริงเขาคือสายลับที่มีความสามารถในการทำภารกิจที่ลึกซึ้งและซับซ้อน เมื่อวันไรโอโอวันใช้ชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆ เขาเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ และชาวบ้าน แม้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกแยกจากพวกเขา เนื่องจากความเป็นสายลับที่ต้องซ่อนตัวจากโลกภายนอกกำหนดเป้าหมายของภารกิจของเขา คือการหาข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเกาหลีเหนือ แต่เขากลับพบว่าเขาเริ่มมีความผูกพันกับคนในหมู่บ้าน รวมถึงจางเมเจนสาวขี้เหงาที่พยายามหางานและมองหา โอกาสในชีวิตในหมู่บ้านภาคชูดูปรากฏตัวในฐานะคนที่ดูแปลกและมีพฤติกรรมแปลกประหลาดเขาเป็นชายหนุ่มที่มีลักษณะโดดเด่นในแง่ของท่าทางและพฤติกรรมที่คล้ายกับ บุคคลที่มีความผิดปกติจากสังคม แต่วันไรโอโอวันก็เริ่มเข้าใจว่าเขาคืออีกหนึ่งสายลับที่ได้รับภารกิจเดียวกันกับเขาในการอยู่ภายในเกาหลีใต้ เพื่อทำภารกิจพิเศษ และการเชื่อมโยงกันระหว่างสองตัวละครนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงวิธีที่พวกเขามองชีวิตถึงเวลาที่วันไรโอวันต้องเผชิญหน้ากับความจริงเกี่ยวกับภารกิจที่เขากำลังทำเขาเริ่มรับรู้ว่าภารกิจของเขานั้นยากเกินไป และอาจทำให้เขาต้องเสียทุกอย่างที่เขาเริ่มมีในหมู่บ้านนี้ ชีวิตที่เขามีในฐานะสายลับเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเริ่มมีการขัดแย้งกับแจง เอ็ม ไอ เจ เอ็น และคนในหมู่บ้าน เพราะความสัมพันธ์ของเขากับพวกเขาเริ่มมีความซับซ้อน และเขาเริ่มต้องเลือกว่าจะทำอะไรกับชีวิตที่ตัวเองต้องการความตึงเครียดยศสูงขึ้นเมื่อวัน อาร์ วาย โอ โอ เอช ดับเบิลยู เอ เอ็น พบว่ามีคนจากเกาหลีเหนือที่รู้เรื่องภารกิจของเขา และมีเป้าหมายที่จะขัดขวางภารกิจของเขาเขาต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงและการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดความรู้สึกขออมความสูญเสียเริ่มรุมเร้าเขาเมื่อต้องทำการตัดสินใจที่ยากลำบากในการปกป้องชีวิตของคนที่เขารักในช่วงไคลแม็กซ์ของหนังวัน อาร์ วาย โอ โอ วันต้องเผชิญหน้ากับศัตรูจากเกาหลีเหนือ ดือที่ต้องการจะจับตัวเขาและในขณะเดียวกัน เขาต้องเปิดเผยตัวตนจริงๆของเขากับ เจ เอ็ม ไอ เจ ไอ เอ็น และเพื่อนๆในหมู่บ้านสิ่งที่เขาหลีกเลี่ยงมาเป็นเวลานานกลับมาหลอกหลอนเขาจนในที่สุดเขาตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในตอนสุดท้ายวัน อาร์ วาย โอ โอ เอช ดับเบิลยู เอ เอ็น ต้องเลือกว่าจะอยู่หรือละทิ้งชีวิตที่เขาสร้างขึ้นในหมู่บ้านนี้เขาไม่สามารถหลีกหนีจากภารกิจที่ถูกมอบหมายให้ทำได้แต่เขาก็ไม่สามารถทิ้งความสัมพันธ์ที่เขามีกับ เจ เอ็ม ไอ เจ ไอ เอ็น และคนอื่นๆได้การตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเขาจะเป็นการตัดสินชะตากรรมของเขาเองและของคนที่เขารัก